วันนี้เราอยู่กันในเกม RunOut แล้วโอ้โหตัวละครเพียบเลยนี่เลยหมูเด้งดีกว่า เอาละเกมมันก็จะเป็นสไตล์ประมาณแบบวิ่งแข่งเก็บของไอ้ยอย่าอย่าพักดิอย่าพัก อย่าพัก มันไปไหนกันหมดแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยแล้วคนอื่นเขาไปไหนกันหมดแล้วมามาเน่มาเน่ไอ้หมา เฮ้ยเราวิ่งคนเดียวก็ได้นี่วะเราวิ่งเลยแล้วกันเราวิ่งเอาไป เข้าไปก่อนเอาเข้าไม่ได้มึนมึน มึน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยต่อยช่วยช่วยกันหน่อย ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วไปเร็ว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 มันต้องใช้คนมันต้องใช้คนอันนี้อะไรอะ อะไรอะเออ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันเวทีมวยปล้ำป่ะเพื่อน เพื่อนตรงนี้มันมีเวทีมวยปล้ำเพื่อน เดี๋ยวพวกนายทำอะไรกันเอ้ยมันมันมันกังฟูอะไรกันใหญ่เลยวะเนี่ย hardcore mode เอาเร็วขึ้นเวที no skill no item มา มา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 ต่อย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 มันขึ้นเวทีมวยปล้ำทำไมมันต่อยมวยกันวะต่อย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 ให้มันตายต่อยให้มันตายต่อยให้มันตายเงินแค่หมดก่อนตายเว้ย เออเงินแค่หมดก่อนตายเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมเด้หนึ่งหนึ่งเด้หนึ่ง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  หนึ่ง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 น้องหมามาน้องหมาหมาหรือแมวปะน่ะนี่หมูกระต่ายแรดเลยตัวตัวอะไรวะ นี่อย่ามาสู้หมูเด้งด้วยมามามาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเดี๋ยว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 รอหมูเด้งด้วย รออ้ายรอหมูเด้งด้วยอ้ายรอหมูเด้งด้วยหมูเด้งหมูเด้งเอาหน่อยหมูเด้ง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  หมูเด้งตายจ้อย ตอนนี้หมูเด้งของเราที่ห้าเลยทุกคน ทางต่อไปเราต้องวิ่งไปทางขวาตอนนี้หมูเด้งขึ้นมาที่สาม ที่สามที่สองอะไรแบบงงๆต้องขโมยเหรียญ เกมนี้มันเกมวิ่งขโมยเหรียญไว้หนู จะไปสู้กันทำไม ไปเร็ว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 ทางไหนวะทางไหนวะ มาหมูเด้งที่หนึ่งตอนนี้หมูเด้งที่หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกน้ำวะ หมูเด้งที่หนึ่งแต่ล่วงน้ำคนแรกเฉย เอาเอาเอาน้องหมาน้องหมาน้องหมาพลิกกลับแน่นอนตอนนี้หมูเด้งของเรามีอยู่ยี่สิบเหรียญนะน้องหมาก็มีอยู่สิบหกเอาวะสิบหกสิบสามเอาตาย ว้าวแล้วหมูเด้งของเรายังเป็นที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ มา ใครมันจะสู้หมูเด้งได้มา หมูเด้งวิ่งก่อนเร็ววิ่งก่อนเร็ว เออหมูเด้งไม่สนใจอะไรนั้นหมูเด้งขอเก็บเหรียญอย่างเดียว หมูเด้งไม่ต่อยกับใคร ต่อยไปไม่มีประโยชน์ หมูเด้งบอกต่อยไปไม่มีประโยชน์ขอวิ่งเก็บเหรียญพอ วิ่งไปเหนื่อยไปมึนบ่อยเหลือเกินละหมูเด้งเอ้ย ไปเร็วหมูเด้ง ไปเร็วหมูเด้งเร็ว เฮ้ย item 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 ข้างหน้ามี item มามา ฮึบไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ติดติด ไปแล้วหมูเด้งหมูเด้งโดน item โดนทุกอย่างใช้ทุกอย่างยิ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 งมันยิงยิง ยิงอ้ายอ้ายหมูเด้งโดนอุ้ยหมูเด้งแตกแล้วตังล่วงเพียบเลย โอ้โหตังที่หมูเด้งฟาร์มมา ไม่นะ อย่าทำกับหมูเด้งอย่างนี้หมูเด้งต้องการตังค์ เอาหมูเด้งโดนดึงอีกโอ้โหหมูเด้งล่วง เย่แล้วหมูเด้งล่วงไปอยู่อันดับที่สอง ปึ๊บโอ้ยปึ๊บด้วยด้วยด้วยดีด้วยดีมามาดิมาดิมาดิ โอ้ยอย่าโหอย่าโหอย่าโหอย่าโอ้ยอย่าหมูเด้งแกเตะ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 ให้ล่วงให้หมดเลยหมูเด้ง หมูหมูเด้งมามามาหมูเด้งไอเสือดำไอเสือดำมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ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 ตายเรียบร้อยหมูเด้ง หมูเด้งไม่รอด หมูเด้งล่วงมายังอยู่ที่สองอยู่ ทางเดียวที่หมูเด้งจะชนะได้คือหมูเด้งต้องวิ่งเก็บเหรียญ ไม่หมูเด้งจะไม่ต่อยกับใครทั้งนั้น หมูเด้งจะวิ่งเก็บเหรียญเท่านั้นหมูเด้ง มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งโอ้ยเหรียญ เหรียญหน่อย เหรียญอยู่ไหนวะมาดิมาดิมาดิ มา มา วิ่งแล้ววิ่งหมูเด้งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเหรียญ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 เฮ้ยหมดเวลาเอาไล่หมีก็พลิกกลับมาชนะตอนไหนวะนะ เฮ้ยไม่ใช่หมีเอาไอเสือ ไอเสือดำ ไอเสือดำพลิกกลับมาชนะเฉยเลย อะไรเนี่ยอันนี้ผู้เล่นที่เหรียญน้อยที่สุด ถูกลดไปอีกยี่สิบเหรียญเหรอ เย้ ช่วย player อื่นเยอะที่สุดฮ่า เราได้ที่สองเฉย เราต่อยคนอื่นน้อยมากเลยต่อยไปยี่สิบทีเองอะ เย้น้องหมูเด้งได้ที่สอง เฮ้ยเราสามารถปลดล็อกตัวละครอื่นได้อันนี้อะไรเนี่ยปลาทองเหรอ เฮ้ยปลาปลาคาร์ฟ เฮ้ยปลาวาฬโอ้ยคุณลุงปลาวาฬโอ้แต่ละตัวก็จะมี skill ไม่เหมือนกันด้วยนะถ้าทุกคนดูเห็นไหม ในหน้าจอตรงนี้มันจะมี skill skill นี่เอ้ยตัวนี้มีกำแพงน้ำ อย่างปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟก็กระดกแล้วก็พ่นฟอง ผมเมื่อกี้เราไม่ได้ใช้ skill เลยนี่จิงโจ้ปล่อยเป็นเหมือนคลื่นลมออกไป ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนไดโนเสาร์ก็เหมือนกิ้งก่าหรือเปล่าเฮ้ยมันยืดลิ้นได้กิ้งก่าล่ะ เออตัวนี้นกนกบินได้ว่ะ ตัวนี้ไอ้ตัวนี้หมูเด้งของจริงนี่ว่ะเอาแล้วตัวที่เราใช้เมื่อกี้อะคาปิบาร่าเอ้าเรานึกว่ามันคือหมูเด้ง หมูเด้ง skill อะไร skill หมูเด้ง skill หมูเด้งวิ่งขวิดไม่มีอะไรเลย อันนี้ skill ของน้องแรดน้องแรดวิ่งขวิดโอ้ นี่เสือดำเสือดำก็อู้เสือดำพุ่ง น้องแกะน้องแกะพ่นอะไรมาไม่รู้ อุ้ยดูเหมือนพวกตัวเติบๆจะดีกว่า งั้นเราจะปลดล็อกคุณ หมูเด้งของเรา เฮ้ยปลดไม่ได้ ตัวนี้ไม่มีให้ซื้อเอาไม่นะเอามีนี่ว่ะ มันยัง coming soon อยู่ยังซื้อไม่ได้ เราเอาคุณจิงโจ้ไปก่อนแล้วกันดิเอาเสือดำดีไหม จิงโจ้ดีกว่าเราไม่อยากเหมือนใครอ่ะสองพัน เฮ้ยกดซื้อตรงไหนโอ้นี่ไงสองพัน เรียบร้อยตังเหลือๆว่าตังเหลือๆว่าน้องซื้อตัวอะไรดี เฮ้ยคุณแรดอืมคุณแรดสีชมพู แล้วก็คุณไม่เอาผมไม่เอาเสือดำ ผมจะเอาคุณแกะ แน่นอนว่าเราจะเอาคุณละจริงละโจ้ละไปอ่ะ โอ้ยมีน้องแพนด้าด้วยมีน้องกิ้งก่าแล้วก็มีสล็อตมีคุณนกด้วย ไล่เวลาแล้ว เฮ้ยยังเก็บไม่ได้นี่วะโอ้ยโอ้ยผมโดนขโมยหมีไอ้น้องหมีเอาน้องหมีมาโอ้เราต้องแย่งหมีกันด้วยไอ้เดี๋ยวผมผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อนอาวุธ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 ปึ๊บ ปึ๊บไม่มันต้องโดดเก็บนี่วะ ยิงยิงแล้วผมยิงแล้วผมยิง แล้วผมยิง ยิง ยังไงยังไงสิ ยังไงมันอยู่กับใคร ไหนนี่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 ไม่เอามาเอามาน้องหมีได้น้องหมีแล้วได้น้องหมีแล้วไปไปไม่ยุ่งกับใคร ไม่ยุ่งกับใครไปไปอ้เฮ้ยต้องแย่งน้องหมีไปแล้วน้องหมีเอาน้องหมีขึ้นมา น้องหมี น้องหมี น้องหมีของเขาน้องหมี น้องหมีโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแย่งมันแย่งกันรัวๆเลยทุกคน ฮึบ ผมโดดผมโดดแล้วผมมี item แล้วผมใช้เลยอะไรอะไรน้องแรดน้องแรดน้องแรดขโมยน้องหมีเอ้ยหมีแพนด้า หมีแพนด้าเอาน้องหมีมานี่อ้าว โอ้โหโอ้โหผมว่าเราต้องเก็บเหรียญก่อน แบบแรกเราต้องเก็บเหรียญเยอะๆเอ้ยผมโดนแล้วผมโดนโอ้โหแต่ได้มา มาแล้วมาแล้วมายังไงแล้วมา แล้วมานี่สักทีสักทีนี่นี่ไงเจอ skill ผมเข้าไปดิเอาเจอ skill ผมเข้าไปดิ ยังไงอะยังไงปืนปืนมาปืนไหนไหนอยู่ไหน อยู่ไหนมาดิไหนเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อน ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมเหรียญนำ ผมเน้นเหรียญนำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา แล้วผมเหรียญนำ เหรียญนำมาดิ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  โอ้โหไม่มีของเลย เดี๋ยวเรารีบไปก่อน เดี๋ยวเราไปแย่งกันตรงท้ายๆได้ไอ้ตีน้องหมีอ่ะ ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าจอ อะไรวะเนี่ยปึ๊บ item อ้อยโดนติดมืออีก เฮ้ยใครทำเหรียญหล่น เฮ้ยรีบรีบปืนรีบปืนรีบปืน โอ้วิ่งเก็บวิ่งเก็บ เก็บเก็บเก็บระเบิดเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด เอาไม่ทัน ตอนนี้ น้องจิงโจ้ของเราหกสิบเก้าเหรียญอยู่คนเดียว ไปดิไปดิมาดิโอ้ยเฮ้ยน้องตายน้องมานี่เอาน้องหมีมาน้องวาย เอาเอาล่วงโอ้ยโดนมันดันนะ กูเหลือสี่สิบแปดเหรียญเลย แย่แล้วแย่แล้วเอาวิ่งดิเฮ้ยวิ่งดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโดนโดนอีกแล้ว โดนแย่งโดนแย่งอืมไม่เป็นไร วิ่งเก็บเหรียญไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยตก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 ใจเย็นใจเย็นอันดับหนึ่งมันจะได้น้องหมี อันดับหนึ่งจะได้น้องหมีใช่ไหม รอรอรอเก้าแปดเจ็ด หกแอบก่อนแอบก่อนห้าสี่ สาม สองแล้วคนอื่นเขาอยู่ไหนหมดเนี่ย แล้วแล้วผมชนะเลยเป็นไงเลยน้องหมีน้องหมีไปไหนวะนะ อ้าว มันชนะหรือเปล่าเอาชนะดิ แล้วผมคือตัวตึงอ่าคนนี้คือคนที่ อ่าเหรียญน้อยที่สุดในหมู่ player และคนที่ช่วยเอ้ยนี่แล้วผมเป็นคนที่เหรียญเยอะที่สุดเป็นไงเราผมคนรวยไง เย้ ผมคือคนรวยได้ที่หนึ่งเป็นไงสุดยอดไปเลย เย่เย่เย่แล้วคุณที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยไปแล้ว ว้าว